คิดอะไรหนักหนา
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ภาพเบื้องหลังนะครับ
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
ของลุงพลป้าแตนนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ
ยังไม่วายกล่าวหา
ก็จะมีหลาย
ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิด
ๆคนนะครับมายืนอยู่ที่หน้าเวทีนะครับมาฟังเพลงนะครับเป็นเพลงที่สองของคุณลุงพลป้าแตนนะครับ
ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหาย
พี่ๆยูทูบเบอร์ยังเกาะกันเหนียวแน่นนะครับ ยังอยู่ให้กำลังใจคุณลุงนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
ขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่บ้านลุงพลทุกๆช่องนะครับ
เบื้องหลังนะครับ
ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ ทุกคนมาด้วยใจทุกท่านนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ อยู่กับลุงพลป้าแต๋นนานๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินสายทำบุญทั่วประเทศเลยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อสายบุญเด้อ
อันนี้เป็นภาพเบื้องหลังนะครับ โอเคครับคลิปนี้ครับ
ลุงจิมปีหน้ามาอีกไหมครับถนนภาคราม